มาเลย มา เอา กินข้าวลูก มา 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 เอา เอา เร็วๆ มา มา เร็วๆ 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 มา มาลูก มา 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 เร็วๆ มากินข้าวเร็วๆ เร็วๆ เร็วๆ เออ เก่งมาก มา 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 เอา กินเลย เอา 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 ครับ กิน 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 อย่าเสียงดัง เอา เอา มาเร็วๆ เร็วๆ เร็วๆ มา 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 เอา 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 กินเลย เอา สุดยอด เอา กินเหีย มา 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 ลูก มา เออ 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 กินเลยลูก กิน ไหวแล้ว ไหวแล้ว มา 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 เอา มา มาเร็วๆ มาเร็วๆ มากิน กินข้าวก่อน เอาละ เฝ้าบ้านเด้อ เอา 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 มา เอา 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 ลีลาฮะเด้อ เอา เอาละ ลีลาครับ ลีลา เอา เอา กินเลย เออ มาเลย กินเลย กินเลย เออ เออ ขาง ขาง ขางก็ว่าคือ ธรรมชาติของห่านนะครับเนอะ เดี๋ยวพอแล้ว เร็วๆ เร็วๆ ตอน มาดิ มากินข้าวก่อน เร็ว ดื้อเด้อ เดี๋ยวจะเพิ่มกินนะ มา มานี่ มา กินข้าวเร็วๆ กินข้าวลูก กินข้าวลูก กินข้าวเร็วๆ กินข้าวเร็วๆ วันนี้ดื้อเนอะ วันนี้ดื้อนะ จะไปดื้อ กินเหีย ป้ากันกินเหียแล้ว เออ แล้ว เออ นั่นเก่งมาก เก่งมาก ปรบมือให้ ปรบมือให้ แจ๋ว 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 อีกา ดื้อน่ะ นั่นน่ะ ถ้าเป็นอาย เออ กินอิ่มๆ แล้วเฝ้าบ้านเด้อ ไปจ่ม มันบ่ลำกา ลำก่อ เออ ครับ อิ่มแล้วครับ ครับ กิ๋นแต๊ๆ เออ กิ๋นแต๊ๆ เออ กิ๋นแต๊ๆ เออ ครับ เออ แล้วก็ไปอยู่ฮ่มมันเน่อ ก็ไปอยู่ตางฮ่มปู๊น มันฮ้อน อ๋อ จะไปกิ๋นน้ำกา อ๋อ กิ๋นน้ำก่อน เอา กิ๋นน้ำเหีย กิ๋นน้ำเหีย แม่ก็ตักหื้อแล้ว เออ เอา นี่ละ เถิงเวลากิ๋นข้าวแล้ว เฝ้าบ้าน กิ๋นน้ำ ธรรมชาติห่านนะครับนะ ตั๋วนี้มันขาง มันเป๋นกู้กั๋น ตั๋วนี้แฟนมันไปฟักไข่ มากิ๋น มากิ๋นข้าวเหียลูกมา เออ มันจะแย่งกั๋นเป๋นใหญ่นะครับเนาะ นี่แหละ ธรรมชาติของสัตว์เลี้ยง เอามากิ๋นเหียลูก มันบ่ยากละ นี่กั๋วนะฮะ ผ่อกะ กั๋วนะฮะ ถ้ามันชนะกั๋น ชนะกั๋นตลอดครับเด้อ เอ้า มาอี้เด้อ มา กิ๋น